สวัสดีครับ อาจารย์หลายๆ ท่านผู้มักในการต่อนกเขาใหญ่เนาะครับ บ่ว่าสิเป็นสายเพนียด สายต่อดินก็ดีนะครับ พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่านะครับ 5 โมงแลง มาผู้เดียวครับ หลังจากช่วงเช้าติดกิจกรรมนะครับ เตรียมงานไว้กับปลูกป่าในวันแม่นะครับ ช่วงค่ำมื้อนี้ 5 โมงแลงก็เลยออกมาครับ เจ้ารถถังออกมาพี่น้อง คันบ่ได้มาก็บ่เป็นตาอยู่ครับ เฮ็ดจั่งใดแนวมักพี่น้อง ใส่เจ้ารถถังไว้นี่ครับ ต้นบักหว้าขี้มดครับ มาต่ออยู่ใกล้ๆ บ้านเซียนร่องครับ มื้อนี้ ทางวังทองพี้ล่ะ ก็มีนกป่าขันอยู่ครับ อยู่ทางป่ายาง ผมห่างกับเพิ่นก็ประมาณจักเส้นหนึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวผมซูมเข้ามาเบิ่งครับ นี่ครับ มันค่ำแล้วพี่น้อง แสงก็อยากเบิดแล้วครับ เห็นแต่ค้อนเพนียดเกเดอยู่นั่นครับ เดี๋ยวเจ้ารถถังกะโยนหาอยู่ครับ แนวมักเนาะพี่น้อง มักไผมักมันครับ <laughs> ได้มาชั่วโมงหนึ่งเก่าครับ ฮอด 6 โมงแลงนี่ก็กลับแล้วครับ ชั่วโมงหนึ่ง สิมีนกเข้าร่วมบ่เท่านั้นล่ะครับ รถถังเสียงใหญ่ครับ เอ้า มีนกมาใกล้แล้วครับ พี่น้อง ใกล้สิ 6 โมงแลงแล้วครับ เบิ่งว่าสิมีลุ้นลงเข้าร่วมบ่ครับ รถถังกำลังเรียกเอาอยู่ครับผม นกป่าเสียงกลางครับ บินเข้ามาใกล้ๆ แล้วครับพี่น้อง ใกล้ต้นยูคาใกล้ๆ กันครับ เสียงกลางเฮ็ดเร็วๆ ครับ นกป่าตัวนี้ครับ รถถังกำลังเรียกอยู่ครับ เบิ่งเพิ่นสิลงร่วมบ่ครับนั่น รถถังอยู่มุมมืดๆ ซ้ายมือติงมอกแมกมอกแมกแล้วครับ ฟังเสียงนกป่าครับพี่น้อง ตัวเสียงกลางครับ เฮ็ดเรียกเร็วๆ ครับ มีขัดพร้อมครับ เรียกเร็ว มีขัดให้ฟังเป็นระยะระยะครับ นกป่าครับ รถถังเรียกห่างๆ ครับเดี๋ยวนี้ ออกไปแล้วครับพี่น้อง ออกจากต้นใกล้ๆ กันครับ รถถังติงมอกแมกมอกแมกอยู่ เซาขันแล้วครับ พี้ นกป่าออกมาขันอยู่ทางพี้ครับ เป็นนกหลิ่วครับ แต่ว่าหลิ่วเฟืองครับ หลิ่วเฟืองหลิ่วห้อยนะครับ แต่ว่าโดนๆ จั่งลงกุกครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับ มีอยู่สองตัวครับ ตัวหนึ่งอยู่ป่ายางกับหลิ่วคือกันครับ ตัวนี้อยู่ด้านหลังผมครับนี่ โดนๆ จั่งมีกุกครับ ตัวอยู่ป่ายางพุ้นก็โดนๆ มีกุกคือกันครับ หลิ่วเฟืองพี่น้อง โอ้ นกหลิ่วหลายครับ ป่านี่ บ่ได้มาจักเทื่อครับ เป็นทามครับ นาทามเขาเจ้าครับ มอกแมกมอกแมกอยู่บ้านเขาออกไปแล้วครับ บ่ปากซ้ำรถถัง คือสิบ่คือดอกครับ เหลือ 5 นาทีก็ 6 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมปลดกล้องซูมออกก่อนครับ นกเจ้าหลิ่วตัวนี้ก็ยังขันอยู่นี่แหละครับ ได้ปรับแสงเอาครับ นี่พี่น้อง ผมใส่อยู่ต้นนี่ครับ ส่วนเจ้าหลิ่วตัวนั้นบินมาใกล้ๆ นี่ ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วครับพุ้น ขันอยู่กกขามนี่ครับ นี่ ก็บ่ไกลผมครับ ประมาณจักเส้นคือกัน แต่ว่ามันต้นใหญ่ต้นสูงครับ เนี่ย นกหลิวตัวนี้มาขันอยู่นี่ครับ นั่น เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง แห้วครับ บ่มีหยังครับ นกป่าบ่ยอมเข้าร่วมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ